พาคุณผู้ชมลงสนามข่าวไปที่จังหวัดสมุทรปราการครับเป็นเรื่องของลูกบ้านเป็นคนใจบุญครับมักจะนำอาหารเนี่ยมาให้กับหมาจรจัดกินที่กรรมการชุมชนเองก็ไปตักเตือนกลายว่าเป็นเรื่องสิครับสาวหมัดใส่กันสุดท้ายเจ็บทั้งสองฝ่ายครับ
เดี๋ยวมาหาเดี๋ยวมันถือมีดถือปืนมาอยู่นี่ เขามาเนี่ยนะมันมาสามคนสี่คนน่ะนะ โทษตำรวจมาดู พวกมันมาหาเรื่องผัวพี่มันตีผัวพี่อยู่หน้าบ้านมีเองมีไอ้รู้จักกับใครเปล่า
นี่เป็นคลิปที่ทางคุณพวงเพชรอายุ 54 ปีบอกว่าเนี่ยยกพวกมาที่หน้าบ้านพี่
ค่ะ
มาตีผัวพี่เนี่ยนำคลิปนี้มาร้องเรียนกับนักข่าวครับหลังสามีเธอถูกกรรมการชุมชนของหมู่บ้านบุกมาหาเรื่องแล้วก็ชกต่อยกันนี่สามีเธอเจ็บดวงตาข้างขวาครับรอยฟกช้ำเลยที่ขาเนี่ยก็เป็นแผลถลอกด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าบ้านครับตำบลในคลองบางปรากฏอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการเอาข้อศอกก็เป็นรอยถลอกเป็นแผลเลยนะครับช่วงเช้าครับ6
ค่ะ
โมงเช้าวันที่3 มิถุนายนที่ผ่านมาสาเหตุมาจากเรื่องหมาจรจัดที่เก็บมาเลี้ยงครับนะเขาอ้างว่าเลี้ยงหมาไม่ดีคือฝั่งกรรมการชุมชนบอกว่าเนี่ยคุณเลี้ยงหมาเลี้ยงไม่ดีเลยปล่อยให้เดินเพ่นพ่านแถมยังชอบให้อาหารหมาจรจัดตัวอื่นๆด้วยครับ
เขาเลยบอกว่า มึงเลี้ยงหมาภาษาอะไรวะปล่อยให้เดินเพ่นพ่านอยู่ได้ครับเขาว่าอย่างเงี้ย แฟนก็เลยบอกว่าอ้าวตอนเช้าก็ปล่อยมันออกมาขี้มาเยี่ยวธรรมดาเดี๋ยวเสร็จแล้วมันก็เข้าบ้านกับเรานี่แหละ ถ้าหมาจรอ่ะกูไม่รู้แฟนก็เลยว่าอย่างเงี้ยกูรู้แต่ว่าหมากูถ้ากูออกมาแล้วมันจะเข้าบ้านพร้อมกู ทีนี้เขาก็ได้เดินมาพูดเสร็จเขาก็ได้เดินมาถึงหน้าบ้านนี่แหละ ทีนี้ ไอ้นั่นมันเลยบอกว่าหรือมึงจะเอากับกู เขาพูดอย่างเงี้ยหรือมึงจะเอากับกูมึงมีปัญหามากใช่ไหมเขาว่าอย่างนี้เขาก็เดินมาต่อยเลย
คือนายแสงจันทร์อายุ 51 ปีเป็นกรรมการชุมชนบอกว่าปัญหาหมาหมาเนี่ยนะหมายถึงหมาจรจัดเนี่ย
ครับ
3 ปีกว่ามาแล้วเพราะบ้านหลังนั้นน่ะชอบไปเก็บไปรับหมาจรจัดมาเลี้ยงมาให้อาหารเป็นประจำแล้วมันก็จะมีหมาจรจัดจากที่อื่นไงเข้ามาด้วยมาคุ้ยขยะปีนรถกัดรถทำลายข้าวของคนในหมู่บ้านหนักสุดคือฉี่อึเรี่ยราดไปหมดบางทีนู่นไปถ่ายอยู่บนหลังคารถส่วนวันเกิดเหตุก็เลยไปเตือนให้หยุดให้อาหารหมาสักทีนี่ขึ้นป้ายแล้วนะห้ามให้อาหารสุนัขปรับ 1,000 ขึ้นป้ายก็แล้วไปเตือนก็แล้วแต่อีกฝ่ายพูดจาไม่ดีใส่ก็อารมณ์ขึ้นเอาฝั่งนั้นก็ขึ้นฝั่งนี้ก็อารมณ์ขึ้นต่างคนต่างขึ้นทีนี้ลงไม้ลงมือกันสิสุดท้ายตนก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันถูกต่อยตาแตก
เดี๋ยวมาหาเดี๋ยวมันถือมีดถือปืนมาอยู่นี่
เราห้ามเขาจนให้โครงการติดป้ายประกาศว่าห้ามให้อาหารสุนัขเด็ดขาด เขาก็ยังไม่เชื่อฟังเรา จนหมาจรจัดข้างนอกเข้ามาแล้วมันเป็นสิบเป็นฝูงเลยนะ กลางคืนคือชาวบ้าน เดือดร้อนอยู่หลายหลังคาเรือนมาก เรานำกรรมการชุมชนแล้วก็ ตื่นเช้ามาก็ได้ยินข่าวพวกนี้แล้วชาวบ้านจะร้องเรียนแทบทุกวัน
ก็คนที่เขาเสียหายเขาบอกว่าเนี่ยรถเขาพังใครจะรับผิดชอบ แล้วทางคนที่ให้อาหารหมาก็บอกอ้าวกลัวรถพังไหมไม่เอารถไปจอดในบ้านล่ะ ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่ไม่จบกันอีกนะคะคุณผู้ชม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ